ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์ทิติการอัสตารกุล รองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสกราบบังคมทูล เบิกผู้สำเร็จการศึกษาและผู้ได้รับรางวัลเรียนดี ทุนภูมิพลจากคณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ ศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวจุฑาทิพย์ภาสวัสดิ์นางสาวอนิถาหยีลาเตะ นางสาวพิมลพันธ์ตากา นางสาวนันทิชาเนสุวรรณ นายชยพลวิเชียรวรรณ นางสาวสิภรักษ์จินตาพิทักษ์ นางสาวพัสราคงแก้ว นางสาวดาริยาสายวารี นางสาวจีราวันดีบัวใหญ่ นางสาวชนิพรจิตเฉย นายประสิทธิ์ธัญพิเศษศักดิ์ นางสาวลพิศราเพ็งสกุล นางสาวสศิปริยาเขียวสิริ นางสาวชนกนันท์ปิ่นมณี นางสาวอมรรัตน์เลี้ยวเพ็ญวงศ์ นางสาวสิตนันท์เที่ยงธรรม นางสาวจิตรภาวิทยาพิรุณทองเกียรตินิยมอันดับ2นางสาวพิไลพรปลอดภัย นางสาวณัฐริกาปัตวีภัยศิษฐ์นายกิติพัฒน์สารจิต นางสาวสิริการจันเพนนางสาวสุธาสินีนินสนธิ นางสาวทักษิณาทรงศรีทยา นางสาวอัญรัตน์คงหินมดัน นางสาวอรยามงคลธง นางสาวจันจีราปทุมรัตน์ นางสาวธัญพรชาญจระเข้ นายคทาคณานันท์ นางสาวณัชยาธิดี นางสาวณัฐรินทองมีสิทธิ์ ศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวยานิกาเฟื่องฟุ้ง นายธีรวุฒิสืบสน นายกษดิตเกตแก้ว นางสาวชอบปิ่นการเชยชื่น นางสาวณัฐวราขออาภัสนายนันทยศชัยสันทนะ ศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง รางวัลเรียนดีทุนภูมิพล นางสาวฉัตรชนกเกตอมรวัฒนา เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายไกรวีศรีช่วย นางสาวทิชาธรกั่นเกษร นายสำเร็จมูมหาสกุล นางสาวอรุณพรผอมจีน นางสาวมัญชรีพันพวง นางสาวพัฒสอนเกิดสิริ นางสาวนนพันธ์นันทิวาวัฒน์ นางสาวมนัญชยาคงแก้ว นางสาวเมธินีผู้ทงแก้ว นายนรุชชัยเรืองยาน นายปวเรศลุนลา นางสาวเคมิกางามชื่น นายอันดามันแสนสุข นายณัฐกรบุญมาเปรม นางสาวจิรนันท์ดั่งดาวดึง นางสาวมัทวันพงษ์เจริญทิพย์ นางสาวณัชนันท์ชินแท่น นางสาวพลอยชนกตุ้ยบุญมา นายธนภูมิสิริคุป นางสาวปณิตาสุทธิสว่าง นายวีรวิทย์นิธิวงศ์จิรกุล นางสาวมันตรินีสิทธิประเสริฐ นางสาวณัฐนิชานิยมจันทร์ นางสาวสติมณีนินสง นางสาวกัญจนาอ่อนแก้ว นายธนภูมิสิริคุป นางสาวปานิตาสุทธิสว่าง นายวีรวิทย์นิธิวงศ์จิรกุล นางสาวมันตินีสิทธิประเสริฐ นางสาวณัฐนิชานิยมจันทร์ นางสาวสศิมณีนินสง นางสาวกัญจนาอ่อนแก้ว นางสาวอินทิราเพียรไหล เกียรตินิยมอันดับสอง นายณัฐนนท์วิธิสมบูรณ์ นางสาวนิชาภาวัฒนะ นางสาวสรชินัญญากุลโตมี นางสาวชุติการเกิดศิลป์ นางสาวจันทิมาคำกองแก้ว นางสาวปวินสุดางาเงียม นางสาวสัตพรคำแดง นางสาวพันวรวียาวโนภาส นางสาวชวิสาชื่นเช้า นางสาวสุชาดาเจริญทรัพย์ นางสาวพิมพการพิพัฒนาจันทร์ นางสาวตีรนาชัยนรงค์ นางสาวปวริศาปัทมสุวรรณ นางสาวเบญจมาพรสิริ นายชตรินบุญยฤทธิ์ นางสาวเกษจีดอนคำพา นางสาวโสภิดาก้อนมณี นางสาวชวัญญาอุดมทรัพย์ นายสิริวิทย์เกษรากุล นางสาวสุภธิดาเฮงนิรันดร์ และนางสาวเกียรติกรณรัฐกิจขจร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทาน พระบรมราชวโรกาส นำบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ถวายคำปฏิญาณดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า จะประพฤติตนในทางที่ชอบ และรักษาไว้ ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงาม เพื่อเกียรติคุณ แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ข้าพระพุทธเจ้า จะดำรงตน และประกอบสัมมาอาชีพ ในทางที่ซื่อสัตย์สุจริต อยู่ในกรอบแห่งนิติธรรม และศีลธรรม ข้าพระพุทธเจ้า จะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรัฐธรรมนูญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
แหล่งศึกษาร่มเย็นเด่นริมสายชน เราทุกคนรักหมดหัวใจ ลูกยุงทองไว้เคียงดอมมุ่งประโลมน้อมใจรักธรรมจักรนบบูชาเทิดไว้ เหลืองแดงแสงธรรมศาสตร์วิไล ตกแผ่ไปในทุกทางสัญลักษณ์ดีเด่นเห็นประจักษ์อย่าจืดจางรักร่วมทางกันไป ทรงธรรมปานดังตราชูเด่น ทรงเป็นดวงธรรมนำทางให้ พิทักษ์รักษาเชิดชู ไว้ อบอุ่นใจไปทุกการพระธรรมสถิตรวมจิต สมานปฏิญาณรักสามัคคี รักยุงทองงามเด่นเหลือนาที ส่ ศักดิ์ศรีไว้ให้ยิ่งยืนนาน ทรงธรรมปานดังตราชูเด่น
ทรงเป็นดวงธรรม นำทางให้
พิทักษ์รักษาเชิดชู ไว้ อบอุ่นใจไปทุกการพระธรรมสถิตรวมจิต สมานปฏิญาณรักสามัคคี รักยุงทองงามเด่นเหนือนาที ทรงศักดิ์ศรีไว้ให้ยิ่งยืนนาน